Double kill. Multi-kill.
มันจ้าซะเหลือเกิน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เอ้ย มาดิวะ
Special point.
ให้ตายเถอะนัดแรกเอ็งเบิ้ลหัวผมเลยเหรอวะเนี่ยเพื่อน โหดร้ายชิบเป่งเลยครับ โอ้โห ค่อยๆเล่นกันได้ไหมครับเนี่ย มาดิวะ เอาดิ อยู่มุมนี้เพื่อน เอาดิวะ
Special point.
เฮ้ยชุบ ชุบชุบชุบขอเวลานอก ขอเวลานอก ผมขอเปลี่ยนกระสุน ผมขอเปลี่ยนกระสุนก่อน เอาดิ คอมมาครับท่านผู้ชม แค้นอะไรผมขนาดนั้นวะเพื่อน เฮ้ย ฮันแน่ ร้ายกาจนักนะ โอ้โห ทั้งหน้าทั้งหลัง เย็นไว้ก่อนพ่อโนม โอ้โห FN น่ะ โอ้โห ยังจะตามมาอีก
Double kill.
เออ เอาดิ เอ้ย จำไม่ไป ไอ้หืย ไม่ลงไม่เลงมันแล้วท่านผู้ชม ไม่ลงไม่เลงมันแล้ว เดี๋ยวโอ้โห ผมอุตส่าห์ปล่อยเขาไปก่อนครับแต่เหมือนเขาไม่อยากจะปล่อยผมไป เอาดิฟาไม้ก็มาดิวะ ผมกดค้างไว้เลย มาอีกหนึ่งมา โอ้โห
Fire in the hole!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมไม่เคยรู้สึกว่าอะไรมันจะมั่วขนาดนี้ได้เลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมผมเดินต่อเลยครับคนเดียว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ผมเอาปืนนี้บุกยิงไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมเพราะมันนั่งยิงได้แค่อย่างเดียวครับมันกระโดดยิงไม่ได้
Fire in the hole!
นี่ ผมบอกเลยขอแค่เพียงแค่ผมได้มุมยิงเท่านั้นครับ มงมีนะเพื่อน โอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย เพื่อนเดินเข้าให้หน่อยดิ ผมไม่รู้ว่าศัตรูอยู่มุมไหนครับอ้าวเรียบร้อย เอาดิ มามะ เออเหอะไม่เอาหน่อยวะเพื่อน มาเอมาเจอกับมัจจุราชหน่อยครับ โอ้โห มาดันมาเว้ยได้ป้อมแล้วเว้ย เอาดิเอาดิ โอ้โหออกพร้อมกันว่ะเฮ้ย
มึงเอาตัวกูเอาตัวกูไหม
ผมเลยอยากจะทุบโต๊ะแรงๆว่ะท่านผู้ชมแม่งรู้สึกขัดใจชิบเป่งเลยครับกับการเล่นของตัวเอง
Fire in the hole!
เบาได้เบาเบาได้เบาเพื่อน เบาได้เบาเพื่อน
Fire in the hole!
ศัตรูเขาเล่นมุมไหนวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยซ้ายมือครับ
ทีมของคุณ
เออระเบิดฟรีลูกแรกผมมาแล้วครับ
Fire in the hole! Enemy down.
มาดิวะเอเออะแม่งชอบเล่นดีนักใช่ไหมเดินเข้ามาได้เลยไอ้หนม
Fire in the hole! Fire in the hole! Enemy down.
เออเป็นยังไงล่ะก็ยิงโดนขาไปเลยก็แล้วกัน
Fire in the hole!
เอาดิ มาดิวะเพื่อนคุ้มกันผมด้วยนะครับ สวยเพื่อนขอบคุณครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหไม่ตายว่ะท่านผู้ชม ก็เอาดิครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้โหเจ็บแล้ว
Fire!
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
เอาดิ
Fire in the hole!
โอ้โหไม่ตายอีกแล้ว
Fire in the hole!
Fire in the hole! Fire in the hole!
เอาดิวะเดินมาได้เลย
Down.
เออ
Fire in the hole! Fire in the hole!
มาใครมันอยากจะวัดกับผมอีกครับมาได้เลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.